สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่1ครับ วันนี้ก็จะเดินหลังแต้ม จระเข้ฟาดหางนะครับพอดีมีผู้แนะนำเข้ามา ทางด้าน YouTube นะครับว่า ขอแนวทางการเดินแต้ม จระเข้ฟาดหางหน่อยจริงๆผมไม่ถนัดแต้มนี้นะครับ <laughs> ผมไม่ถนัดแต้มนี้เท่าไหร่แต่ว่าก็จะเดินให้นะครับ หากแพ้มาหรืออะไรก็ อย่าว่ากันนะครับ อย่าว่ากัน <coughs> โอเค ไปเรื่อยๆครับ หากไม่ดียังไงก็ ขออภัย นะครับเป็นจระเข้แล้วนะครับเนี่ยคือจระเข้ แต่จริงๆแล้วฝั่งมาตรฐานจะต้องเดินไป20จะ ดีกว่าเดินมา19นะครับตาม แต้มนี้ เขายิงเราก่อนนะครับ <laughs> เขายิงเราก่อนเลย จระเข้ฟาดหางนะครับ กินเข้ามุมไป กินเข้ามุมกินเข้ามุม ขึ้นไปครับ <coughs> เราจะเล่นกัน4เกมเหมือนเดิมนะครับ ไปเข้าฮอตครับ จะขวางทางเรา ต่อก่อนครับ ต่อก่อนต่อก่อน เหมือนจะดูดีอยู่นะหงายอ่ะ <laughs> หงายเหมือนจะดูดีอยู่เพราะว่ามีโอกาสที่จะเบียดเข้าฮอตตรง หมายเลข22ได้นะครับ เนี่ยเราจะเข้าไปเบียดแล้วครับ เขาก็จะดิ่งเข้ามา ไปแล้วเขาคงไม่ปล่อยให้เรากินฟรีหรอกเขาคงเดินหลบ เข้าสายตรงนี่แหละ เข้าไปครับ เอ้าให้กิน2เลยเหรออ๋อเขายอมครับก็น่าจะยอม ก็ยอมครับก็ยอมแพ้ได้ผลนะครับจระเข้เรา ส่วนเดินก่อนผมจะเน้น เดิน สามเหลี่ยมยกก้อนซึ่งกำลังทดสอบอยู่นะครับ ผมกำลังทดสอบสามเหลี่ยมยกก้อนอยู่ โอเค ไปเลยครับไม่สนว่าท่านจะมาเป็นอะไร <laughs> เข้ามาจนได้ เอาไงดีหมากนี่ มีโอกาสที่จะโดน2ได้นะเรา ถ้าเขาเดิน6มา9นะครับ ไปลองรับไว้ก่อน ถ้าเขาเดิน6มา9แล้วก็1มา5มีโอกาสโดน2ได้ ขึ้นแต้มนี้ลองรับไว้ก่อน มาจริงๆด้วยครับ นี่แหละครับ เขาคิดไม่เกินเรา โอเคแล้วยิง2เนาะแล้วยิง2ไปทาง น่าจะดีโอเคครับ
ฮัลโหล
เอาแล้ว หนีมาครับหนีไป เขายังไม่มาเข้าฮอตนะครับ เราเข้าไปก่อนอุ่นใจไว้ก่อน ตั้งฐานเตรียมจะฆ่าฮอตดีกว่าเผื่อเขาเข้าฮอตจังหวะนี้ เขาไม่เข้าอยู่แล้วครับเพราะว่าเข้าไม่ได้นะครับ ถ้าเราเดินให้กินล่ะ เดินให้กิน22 17กินมาตกหมายเลข31เรากินทางนู้นเขากินมาทางนี้ เป็นหมาก4 ต่อ 3โอเค น่าจะมีลุ้นนะครับ เรากินทางนี้ เขากินฮอตเรากินกลับไป น่าจะมีลุ้นอยู่นะ โอเคครับ ดักหน้าเลย สุดยอดเหมือนกัน <laughs> เขาส่งสติ๊กเกอร์มา มาดูกระดานที่3ที่4เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนสีกระดานแป๊บหนึ่ง ให้มันเหมือนกันนะครับให้มันเหมือนกัน ท่านผู้ชมจะได้ไม่ตาลายเอ้า ไปเดินอันนี้เลยอ๋อ <laughs> ลืมว่าตัวเองจะเดิน สามเหลี่ยมยกก้อนเกือบเดินผิดนะครับเมื่อกี้นี่ เกือบเดินผิด ขึ้นไป โจรหลังนะครับ สามเหลี่ยมยกก้อนรับโจรหลัง ขึ้นไปครับ รับโจรทรงดาว เอาละขึ้นมาทรงแปลกๆแล้ว เขากินเรา ขึ้นไปครับ ขึ้นไป ประกบไปก่อนประกบ ต่อขึ้นมา ตัวอุด ถ้าเราจะต่อสลับ น่าจะดูดีนะ โอเคนะครับ ต่อสลับขึ้นมาเขา จะเข้าหมากไหนแค่นั้นแหละ เขามีสิทธิ์ที่จะเสียฟรี1เบี้ย นะครับมีสิทธิ์ที่จะเสียฟรี1เบี้ย ทำให้เราได้เปรียบเรื่องจำนวน โอเคครับ เขาเข้าฮอตไม่ได้ ถ้าเขาเข้า32เราจะเข้าหมายเลข2กิน2ต่อ เขาเข้าไม่ได้นะครับ เขาเข้าไม่ได้เราเข้าหมายเลข1ก่อนเข้าหมายเลข1ก่อน จังหวะนี้เขาก็เข้าไม่ได้เหมือนกันนะครับ เขาก็เข้ายังไม่ได้ ขังไว้นี่แหละ เอาแล้วครับ จับกิน2ดีกว่าไหม อ้าวนะครับ <laughs> กินไปเขาโดน2กลับนะครับเขาลืมอ่าน เนี่ยเขาโดน2กลับ อ่านไม่สุด อ่านหมากไม่สุดโอเคครับ ต่อไปจระเข้ฟาดหาง ขึ้นไปครับ สอนหมากจระเข้เดี๋ยวจะเดินจระเข้อยู่ สักพักให้ก่อนนะครับหลายๆเกม หลายๆเกมเอ้าไปโดนขอบจอโทรศัพท์นะครับ ขออภัย ขอบจอโทรศัพท์คล้ายๆกับเป็นสีพญานะครับแต่ไม่ใช่นะครับ คล้ายๆเป็นสีพญาเอ้าโดนร่มนะครับเนี่ย93 2มา6 82อู้จระเข้นี่ฤทธิ์เดชร้ายเหลือเกินนะครับ ผมเคยบอกอยู่เนาะทำวิดีโอหลายๆชุดบอกว่าใครที่เล่นมาตรฐานนะอย่าเพิ่งยกหางกลางปีกนะครับ ไม่จำเป็นอย่ายก ถ้ายกปุ๊บมีโอกาสที่จะโดนแบบนี้ครับเยอะ ไม่จำเป็นอย่ายกหางกลางปีก เล่นมาตรฐาน มีโอกาสโดนร่มเยอะนะครับ โอเคครับ ขึ้นไป ขึ้นไป ไปแทรกกินฟรี เอาขึ้นมาแล้ว เข้าฮอตก่อนทีนี้อุ่นใจไว้ก่อน เอาละครับ กินฟรีอุ่นใจไว้ก่อนหนึ่งตัว เขาน่าจะเดิน 21 มา 17 เพื่อหลุดมาทางนี้นานว่าแล้วนะครับ เพื่อหลุดตัวเองออกมาทางนี้ 25 29 ไปนะครับ หัวมานี้ก็โดนนะครับ เรียบร้อยเลยเนี่ย ยื่นให้กิน แล้วก็มานี่ เรียบร้อย โอเคครับ จระเข้ฟาดหางสวยๆ